ค่ะเพื่อนๆนี้มา
กลับมา
มาพบกับช่อง Beauty Aommie นะคะนี่นอม มาที่ วัด นิเวศ
มาได้ใจ
ธรรมประวัตินะคะ สวยมากเลยค่ะ ตรงนู้นนะคะก็จะเป็น ที่ไปนะคะ เขาก็จะนั่งกระเช้าไปตรงนู้นเลยนะคะ เขาก็จะ กลับมานะคะ ดูสิคะ มีปลาฉลามเล็กด้วย
เดี๋ยวเราก็นั่งกระเช้ากันเราก็นั่งกระเช้ากัน ตื่นเต้นมากเลย รอรอรอนั่งกระเช้ากันนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ออกแนวภาษานะ
เช้าน่ากลัวมาก
พุทธกับคริสต์ที่เจออะไรเพื่อนนะ
ไม่เป็นไรเราว่ายน้ำเป็นอยู่ตกไปก็
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตัวกระเช้านะคะ ก็จะกลับมานะคะ ถ้าตกน้ำเนี่ยหนูก็ว่าย
แล้วพูด
นั่นไงว่ายว่ายเกาะผักตบไงลูก
หนูก็ว่ายไปช่วย ไม่ตกหรอก
อ๋อรับไปรับรับไปรับกลับ
ตอนนี้เราก็กำลังรอกระเช้ามานะคะ
อุ้ยนั่นไงนั่นไงกระเช้ามาแล้วกระเช้ามาแล้ว โอ้โห ว้าว
สูงมากเลยนะคะเพื่อนๆ
สั่น <laughs> สั่นเลยกระเช้าข้ามแม่น้ำ นี่แม่น้ำ
นี่ เขากำลังมาแล้วนะคะ
เราไม่เปิดใช้เดียวกู อันเดียวแล้วก็ติดใช้อยู่
จับดีๆนะจ๊ะอย่าทำโทรศัพท์ร่วงนะจ๊ะ
จริงๆต้องมีแหวนนะเนี่ยแหวนสอด
มันเดินไกลเหมือนกันนะครู มันไม่พูดอ่ะ
จะได้ไม่ร่วง
แล้วเราขึ้นมาตรงนี้เหรอ
มันจริงๆนะพี่ลาบูเนี่ย
ข้ามไม่ได้เพราะครูตรงนู้นอ่ะ
กระเช้ามาแล้วค่ะ
ว้าว
เพื่อนๆได้ยินก็คือเพลงของลาบูบูนะคะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ
โอ้โหอยู่ป่าสิลูกนู่นเรามาให้อาหารปลาก่อนได้
โอ้
โอ้
โอ้จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไปก่อน ดูสิคะโอ้โห
เอาน้องจะขึ้นหรือเปล่าคะ ไปเปล่าคะไปกับเขาไหม
ไปไปครับ
หมดไหมเนี่ย
หมดไหมครับเนี่ย
ได้ ไปก่อนก็ได้ค่ะไปก่อนก็ได้
ทันไหมครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมรอบรอบหลัง
อ่ะโอเค
นี่
เอาไหมไปให้อาหารปลาก่อนไหม
เดี๋ยวก็จะพา ไปดูลาบูบูนะคะอุ้ย
ก็ถ่ายเอาคลิปใหม่สิลูก
ไปไปเลยไปดูเลยวุ่งกันเลยเดี๋ยวพ่อนั่งรอก่อน
เริ่มใหม่เลยบูบู
ลาบูบูนะคะ นี่อันนี้คือต้นไม้นะคะ มีของเล่นเด็กด้วยนะคะ นี่ลาบูบู นะคะ ลาบูบูขี่จักรยาน ลาบูสีน้ำตาล เหมือนจริงมากเลยค่ะ อันนี้เป็นลาบูบูสีชมพูนะคะ นี่ ตอนนี้เราคิดว่าจะไม่ให้อาหารปลาดีกว่านะคะ ขอ
ครับ
จะไปให้อาหารปลา
เอา ไปถ้างั้นน่ะ มันเข้าถุงมาเท่าไหร่ ไหนไง
นู่นน่ะ
ได้ยี่สิบบาทนี่ไง ซื้อสองฟรีหนึ่งถุง ไปแล้วก็ข้ามอย่างนี้เนาะ ทำทีละอย่าง
แล้วก็ค่อยข้ามอันนี้นะคะเพื่อนๆ
เออนี่แหละพ่ออยากให้มาแล้วก็มาเล่นมันดีหมดเลย เยอะอ๋อไม่ ไม่ให้ด้วย เอาตู้ตังไปซื้ออ่ะ เอาถุงเอาถุงมาเริ่มเลยนะ อ่ะให้แม่ให้ลูกซื้อเอาซื้อ
ถือกล้องให้หน่อย
อ่ะไป ยี่สิบบาทนะ